ไม่กังวลม็อบคปท.นะคะที่จะบุกโรงพยาบาลตำรวจระหว่างที่รอทักษิณพักโทษบอกว่าไม่จำเป็นต้องเพิ่มกำลังให้ตำรวจท้องที่ดูแลบ้านจันทร์ส่องหล้าตามมาตรการอารักขาบุคคลสำคัญยืนยันหลายหน่วยงานเนี่ยตรวจสอบทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจแล้วว่าปฏิบัติหน้าที่โปร่งใสค่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะเปิดเผยถึงกรณีของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรผู้ต้องขังที่เข้าเกณฑ์พักโทษและมีกระแสข่าวจะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าการจัดวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบโรงพยาบาลตำรวจในขณะนี้ก็ยังคงใช้กำลังตำรวจท้องที่ตามปกติไม่ได้มีการเพิ่มกำลังแต่หากกลุ่มคปท.นำโดยนายวิชิตหรือว่านายนัสเซอร์จะเคลื่อนขบวนมาทำกิจกรรมที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจและเฝ้าสังเกตการพักโทษและปล่อยตัวนายทักษิณตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั้นก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนและกำลังท้องที่เตรียมแผนรองรับไว้อยู่แล้วเพื่อรักษาความสงบและป้องกันไม่ให้มีกลุ่มมือที่ 3 เข้ามาก่อความวุ่นวาย โดยจำนวนมวลชนนะคะคาดการณ์ว่าจะมีประมาณ 100 คนแล้วก็ตำรวจเนี่ยจะพิจารณาตามสถานการณ์แต่ว่าในขณะนี้ยังไม่ได้มีการกำชับมาตรการประเด็นใดเป็นพิเศษและยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการจัดโซนนิ่งให้ผู้ชุมนุมเพื่อเลี่ยงการเผชิญหน้ากับรถที่จะมีการปล่อยตัวนายทักษิณส่วนหากนายทักษิณพักโทษและกลับไปพักที่บ้านจันทร์ส่องหล้าและการรักษาความปลอดภัยที่บ้านจันทร์ส่องหล้านั้นก็จะใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่รักษาความปลอดภัยตามปกติของมาตรการอารักขาบุคคลสำคัญในฐานะที่นายทักษิณเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีตามปกติอยู่แล้วแล้วก็จากการพูดคุยของแกนนำคปท.เมื่อวันที่มาทำกิจกรรมก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมีการชี้แจงพูดคุยประเด็นต่างๆแล้วว่าสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าการแสดงออกภายใต้กรอบของประชาธิปไตยได้แต่ว่าจะต้องไม่ผิดหลักกฎหมายนอกจากนี้ยังทราบว่ากลุ่มคปท.นั้นกำลังร่ารายชื่อจำนวน 20,000 รายชื่อเพื่อยื่นเสนอต่อประธานสภา ทั้งนี้นะคะเพื่อให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็อาการของนายทักษิณก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สามารถกระทำได้แต่ตนก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าที่ผ่านมามีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาตรวจสอบทีมแพทย์แล้วหลายหน่วยงานด้วยกันแล้วก็ยืนยันว่าทีมแพทย์นั้นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตซื่อสัตย์แล้วก็โปร่งใสค่ะ